สวัสดีคะ่ะนักเรียนวันนี้เรามาพบกันในชั่วโมงภาษาไทยอีกแล้วน,นะคะนักเรียนขาถ้านักเรียนพบเงินหรือเจอเงินที่ไม่ใช่ของเรานักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไรคะค่ะถูกต้องแล้วค่ะนักเรียนควรนํามาคืนเจ้าของหรือให้คุณครูถามหาเจ้าของใช่ไหมคะค่ะสิ่งที่นักเรียนกระทําเขาเรียกว่า ความซื่อสัตย์ขาะนักเรียนในชั่วโมงนี้เราจะไปขึ้นบทที่สองนะคะเรื่องแต่เด็กซื่อไว้นักเรียนขาเรามาดูนะคะว่าเรื่องนี้มันเหมือนกับที่นักเรียนปฏิบัติตนหรือไม่ค่ะมาดูกันเลยนะคะค่ะหลังจากนักเรียนได้ดูได้ฟังเนื้อหาเรื่องแต่เด็กซื่อไว้เลยนะคะนักเรียนก็ เริ่มทำแบบฝึกหัดหน้าที่9ถึงหน้าที่11ส่งคูด้ยนะคะค่ะสวัสดีค่ะหนังสือภาษาภาเทชั้นป .3 บทที่2เรื่องแต่เด็กซื้อไว้บทนี้มีสาระมันสัจจะซื่อตรงไว้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ คนรักใคร่และเชื่อถือคำมีตัวสะกดที่กำหนดในหนังสือเสียสระมันฝึกปรือรูปนั้นหรือแปลกเปลี่ยนไปชามาหน้าตาน่ารักชอบไว้ผมห่างม้ากิริยามารยาทสุภาพเรียบร้อยพูดจาไพเราะกล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นเรียนหนังสือเก่ง เป็นหัวหน้าห้องที่ขยันขันแข็งใครๆที่รู้จักชามาก็อยากให้ลูกหลานของตนเป็นอย่างชามาวันนี้อีกเช่นกันชามาได้ทำให้เ,เพื่อนๆและคุณครูชมความคิดอันชาญฉลาดขณะประชุมเรื่องการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวมชามาคิดว่าเราเอาขยะมาขายกันเดือนละครั้งเก็บเงินไว้พอปลายปี เรานำเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนให้โรงเรียนที่ขาดแคลนดีไหมคะเพื่อนๆหลายคนพยักหน้าส่งเสียงฮือฮาเห็นด้วยแต่เพื่อนบางคนทำหน้ารังเกียจเมื่อได้ยินชามาพูดถึงขยะคงนึกถึงเศษอาหารเปลือกกล้วยถุงก๋วยเตี๋ยวกระมังแล้วใครจะซื้อขยะพวกนี้แค่คิดก็อยากล้างมือแล้ว ชามาพอจะเดาสีหน้าเพื่อนออกไม่ใช่เราหมายถึงขยะแห้งที่นำมารีไซเคิลพวกกระดาษขวดพลาสติกขวดแก้วกระป๋องน้ำอัดลมไงเพื่อนเหล่านั้นถอนใจเฮ้อโลงอ,อกไปทีไม่งั้นคงต้องขอลาครูสุมนาช่วยสรุปความคิดเห็นของนักเรียน เป็นข้อตกลงร่วมกันว่าทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนทุกคนจะนำขยะมาจากบ้านชามาและเพื่อนๆอ,อีกกลุ่มรับอาสาดูแลการแยกประเภทขยะครูสุมนาติดต่อร้านรับซื้อของเก่าให้เข้ามาซื้อตั้งแต่เช้าก่อนโรงเรียนเข้าเพื่อเด็กๆจะได้มีส่วนร่วมและเข้าใจระบบซื้อขายกิจกรรมนี้เริ่มต้นด้วยดี เพื่อนๆทั้งห้องร่วมมือกันเต็มที่เพื่อนๆห้องอื่นเมื่อทราบเรื่องก็นำขยะมาร่วมด้วยพ่อค้าแม่ค้าตัวน้อยทั้งหลายสนุกสนานเฮฮาชามาอีกนั่นแหละที่คอยจดบันทึกน้ำหนักของขยะแต่ละประเภทโดยมีเพื่อนเป็นผู้ช่วยเพื่อความถูกต้องในการคิดเงินเรื่องนี้คงจะผ่านไปได้ด้วยดีถ้าชามาไม่ไปที่ร้านขายหนังสือ ในศูนย์การค้าแล้วบังเอิญเดินผ่านหน้าร้านตุ๊กตายี่ห้อดังอะไรนั่นตุ๊กตาแสนสวยราคาพันกว่าบาทลดร,ราคาเหลือ200บาทหมดเขตสิ้นเดือนนี้ชามาใจเต้นตึกตักอยากได้เหลือเกินแม่ขาซื้อตุ๊กตาตัวนั้นให้ลูกได้ไหมคะแม่มองหน้าชามาตุ๊กตาตัวนั้นเป็นความจำเป็นของลูกหรือเปล่า ที่บ้านก็มีอยู่หลายตัวแม่เพิ่งจ่ายเงินซื้อหนังสือที่เป็นของจำเป็นให้ลูกไปแล้วถ้าลูกคิดว่าจำเป็นและอยากได้ก็เก็บเงินซื้อเองดีไหมลูกชามาได้แต่มองตุ๊กตาด้วยตาละห้อยอีกไม่กี่วันก็สิ้นเดือนแล้วชามาจะไปหาเงินที่ไหนจะทำอย่างไรดีอยากได้เหลือเกินแล้ววันศุกร์ก็เวียนมาอีกเมื่อคิดเงินค่าขายขยะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ครูสุมนาส่งกล่องเงินให้ชามาถือไปที่ห้องก่อนเพราะครูสุมนาจะต้องไปแวะที่ห้องพยาบาลเพื่อดูอาการป่วยของนักเรียนคนหนึ่งขณะรับกล่องเงินจากครูสุมนาความคิดหนึ่งก็แวบเข้ามาถ้าเราเอาเงินในกล่องไปแค่200คงไม่มีใครรู้เราเป็นคนคิดเรื่องนี้เองขยะเราก็าเอามาถ้าหยิบไปเสียบ้างก็คง ไม่มีใครว่าแล้วอีกความคิดก็ตามมาติดๆทำไม่ได้ถ้าเราทำอย่างนั้นเราก็โกงชัดๆโกงเงินส่วนรวมไปเป็นส่วนตัวหน้าอายขายหน้าถ้าใครรู้เข้าคงไม่มีใครอยากคบความคิดดีและความคิดชั่วความคิดทั้งสองผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะตลอดทางที่ชามาเดินกลับห้องแต่แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ชามาตัดสินใจได้เด็ดขาด ชามาสะดุดก้อนหินหกล้มลงข้างพุ่มเข็มกอใหญ่กล่องเงินหกกระจายมีก้อนอิดอยู่ใต้พุ่มเข็มชามาหยิบเงิน200ร้อยสอดไว้ใต้ก้อนหินอย่างรวดเร็วเพื่อนๆที่เห็นเหตุการณ์พากันตกใจเรบวิ่งเข้ามาช่วยชามาช่วยเก็บเงินใส่กล่องไม่มีใครสนใจก้อนอิดก้อนนั้นเลยเมื่อครูสุมากลับมาที่ห้องเพื่อนๆรีบรายงานเรื่องที่เกิดขึ้น ครูสุมนาไม่ได้สนใจเรื่องเงินในกล่องเลยแต่กลับเป็นห่วงว่าชามาจะเจ็บตรงไหนขวัญเอ้ยขวัญมาดีแล้วที่ไม่เจ็บตรงไหนคนดีเทวดาคุ้มครองอยู่แล้วคำพูดของครูสุมนาทำให้ชามานิ่งอึง้งเทวดาคุ้มครองคนขี้โกงอย่างชามาด้วยหรือชามาได้เงินสตุกตาแล้วแต่ทำไมไม่มีความสุขเลยมันร้อนอยู่ในใจคนขี้โกง คนขี้โกงหน้าอายเป็นหัวหน้าเสียเปล่ากลับยักยอกเงินส่วนรวมเสียงนั้นดังก้องอยู่ในสมองชามาผุดลุกผุดนั่งกระวนกระวายแม้แต่น้ำสักอึกก็กลืนไม่ลงโน่นกลุ่มนิชากำลังคุยกันได้ยินเสียงแว่วๆโกงโกงเขาเห็นเราทำใช่ไหมเพราะเมื่อเช้านิชาเดินตามหลังเรามาอา้าวทำไมทัศนะชี้มือมาทางเรา กลุ่มนั้นก็เห็นใช่ไหมว่าเราทําอะไรเขาต้องนินทาเราแน่ๆถ้าชามาได้เข้าไปฟังเพื่อนๆคุยก็จะรู้ว่าไม่มีใครรู้เห็นเลยว่าชามาทําอะไรพวกเพื่อนๆกําลังคุยถึงละครเรื่องโปรดดารายอดนิยมบางกลุ่มคุยเรื่องชามาก็จริงแต่เป็นความห่วงใยห,หัวหน้าที่ดีอย่างชามาเป็นขวัญใจของเพื่อนทุกคน ชามาสำนึกได้เมื่อนึกถึงคำพูดของยายความชั่วทำได้ง่ายนะลูกเพียงแค่คิดจะทำก็มีสิ่งรอบตัวมาช่วยให้ทำชั่วได้สำเร็จแต่ความดีนี่ทำยากมักจะมีอุปสรรคมาขัดขวางตลอดทำให้เราล้มเลิกได้ง่ายๆแต่ถ้าทำได้แล้วเราก็จะรักษาความเป็นคนดีไว้ได้จริงอย่างที่ยายพูด จากเหตุการณ์เมื่อเช้าจนถึงบัดนี้ยังไม่ทันข้ามวันชามาหาความสุขไม่ได้เลยเงินไม่บริสุทธิ์อย่างนี้นำมาแต่ความทุกข์โกงเงินคนอื่นแต่ไม่อยากให้ใครรู้ว่าโกงมันจะเป็นไปได้อย่างไรความลับไม่มีในโลกอยู่แล้วชามาปิดตาแน่นไม่อยากนึกถึงเหตุการณ์ที่จะตามมาเป็นเด็กโกงเงินเล็กน้อยยังทุกข์มากขนาดนี้ถ้าเป็นผู้ใหญ่ทุจริต จะทุกทรมานขนาดไหนแล้วชามาจะทรมานตัวเองไปทําไมใช่ชามาจะทรมานตัวเองไปทําไมโชคดีเหลือเกินที่ชามาคิดได้ทันก่อนที่จะทําผิดไปมากกว่านี้เย็นนี้ชามาจะขอกลับบ้านช้าหน่อยไปแวะที่พุ่มเข็มแล้วกลับมาสารภาพกับครูสุมนากล้าทําแล้วก็ต้องกล้ารับสิชามา